USCIS อัปเดตกฎใหม่สำหรับทหารหรือทหารเก่าจะต้องเข้ามาสัมภาษณ์และสาบานตนการเป็น Citizen ในประเทศสหรัฐอเมริกาเท่านั้นแล้วณตอนนี้ สวัสดีค่ะ ดิฉันแทมมี่สุมนทาเป็นทนายความในประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญทางด้านวีซ่าใบเขียวและการแปลงสัญชาติค่ะ USCIS มีการอัปเดตกฎใหม่เกี่ยวกับผู้สมัครสอบ Citizen ที่เป็นทหารนะคะ ไปฟังรายละเอียดด้วยกันค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมานั้น ทาง USCIS ได้ประกาศอัปเดตนโยบายหรือ Policy Update แนวทางการขอสัญชาติของทหารปัจจุบันและอดีตทหารที่เคยรับราชการทหารในกองทัพสหรัฐภายใต้มาตรา สามสองแปด และ สามสองเก้า คือ สามสองแปด และ สามสองเก้า นั้นเนี่ยเป็นมาตราสำหรับการแปลงสัญชาติของผู้สมัครที่เป็นทหารนะคะ ประเด็นหลักของนโยบายนี้ก็คือคำว่าการปลดประกันแบบไม่ระบุลักษณะหรือที่เรียกว่า uncharacterized discharge นั่นเอง ซึ่งเป็นสถานะที่บางคนที่ได้รับเนี่ยได้รับตอนออกจากกองทัพในช่วงฝึก หรือในช่วงเวลารับราชการที่ยังไม่นานพอ จะมีการประเมินคุณลักษณะทางวินัยด้วย ที่ผ่านมานั้นเนี่ยการปลดแบบไม่ระบุลักษณะนี้ยังนับว่าเป็น conditional honorable discharge อยู่นะคะ หรือว่าเป็นการปลดภายใต้เงื่อนไขนะคะที่มีเกียรติ แต่ว่าวันที่ หนึ่ง สิงหาคมปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นมานะคะ USCIS ระบุว่าการปลดประจำการแบบไม่ระบุลักษณะนี้จะไม่เข้าเกณฑ์ว่าเป็นการปลดแบบมีเกียรติอีกต่อไป แปลว่าอดีตทหารที่ถูกปลดในรูปแบบที่ไม่ระบุลักษณะก่อนวันที่ หนึ่ง สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ จะสามารถขอสัญชาติสหรัฐตามมาตรา สามสองแปด และ สามสองเก้า ได้ตามปกติ แต่ตั้งแต่วันที่และก็หลังวันที่ หนึ่ง สิงหาคมเป็นต้นไปจะไม่สามารถขอสัญชาติตามมาตรา สามสองแปด และ สามสองเก้า และ สามสองแปด สามสองเก้า นี่คืออะไรอะคะ นั่นก็คือการเข้ามาใช้สิทธิ์สมัครแล้วก็สามารถที่จะสอบสัมภาษณ์และสาบานตนโดยไม่ต้องเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้ การเปลี่ยนแปลงนี้นะคะเกิดขึ้นหลังจากที่กระทรวงกลาโหมเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นกระทรวงสงคราม หลายๆคนเคยได้ยินข่าวแล้วใช่ไหมคะ Department of Defense นั้นเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Department of War นะคะ แล้วก็ได้มีการแก้ไขระเบียบทางทหารด้วย มุ่งสร้างความชัดเจนว่าผู้ที่ไม่ได้รับการปลดอย่างชัดเจนว่าเป็นผู้ที่ได้รับการปลดอย่างมีเกียรติ จะไม่มีสิทธิ์ยื่นการขอสัญชาติแบบอ้างว่าตนเองเป็นทหารอีกต่อไป นโยบายนี้นะคะยังอัปเดตด้วยนะคะว่า USCIS จะไม่ทำงานร่วมกับ ซี บี พี จะไม่จัดการสาบานตน ไม่จัดการสัมภาษณ์ที่จุดผ่านแดนอีกต่อไป หมายความว่า อดีตทหารที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศนะคะ ปลดประจำการแล้ว หรือมีการประจำการอยู่ตอนนี้ที่อยู่ในต่างประเทศนะคะ ถ้าต้องการที่จะสมัครขอสัญชาติ ก็จะต้องขอวีซ่าหรือขอเอกสารอนุญาตเข้าประเทศหรือที่เรียกว่า parole นะคะ แล้วก็บินมาเพื่อมาสัมภาษณ์และสาบานตนเมื่อสัมภาษณ์ผ่านข้างในประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยตนเองค่ะ สรุปสั้นๆนโยบายนี้นะคะ เป็นการอัปเดตนโยบาย ซึ่งแสดงให้เห็นการทำงานที่เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของรัฐบาลประธานาธิบดีทรัมป์ในการยกระดับมาตรฐานการให้สัญชาติแก่กลุ่มผู้สมัครที่เคยรับราชการทหารในกองทัพตอนนี้เข้มงวดขึ้นแล้วค่ะ หลายคนนะคะที่เคยมาปรึกษากับดิฉันเคยบอกว่าเออจะไปเป็นทหารละกันจะได้สมัครสอบ Citizen ได้เร็วขึ้น แล้วก็สะดวกขึ้น ได้ข่าวว่าง่ายขึ้นด้วย ดังนั้นตอนนี้คือกฎเกี่ยวกับเรื่องของการสมัครสอบ Citizen ขอแปลงสัญชาติสำหรับผู้ที่รับราชการทหาร หรือเคยรับราชการทหารมาก่อน ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงด้วยตรวจสอบก่อนที่จะยื่นใบสมัครนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้หลายๆคนได้ดูนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากสำนักงานของเราค่ะสำหรับการติดตามข่าวสารทางด้านกฎหมายคนเข้าเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกาจากสำนักงานของเรานั้น ยังมีช่องทางทางอื่นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook Instagram TikTok กดติดตามเราให้ครบทุกช่องทางนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ